ดีเจ้าถูกสามีปล่อยมาลาไป ว่าเจ้าหนีป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไปให้เลี้ยงลูกสองคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแปลให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะเป็นผัวด้วยความพักดีจะเป็นสามีเพื่อเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกจะสร้างฐานะและเพิ่มพูนทวนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ห้างแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาตึงตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจกัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามนับใจดีดีให้คนสุดท้ายไม้เป็นผู้ชีวิตด้วยชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยมาลาไปว่าเจ้าหนีป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไปให้เลี้ยงลูกสองคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแปลให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะเป็นผัวด้วยความพักดีจะเป็นสามีเพื่อเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกจะสร้างฐานะและเพิ่มพูนตัวสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคน ตัวแปรให้ด้วยความรัก สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีให้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตด้วยชีวิต นี้มอบให้สาวแม่ แก่ แดนเซอร์ฟังไปเด้อแต่บางไม่ได้เข้ามือนี้รอบนี้เขาจากบางไม่ได้ ยึบยับยึบยับได้หรอ รอบมันรมันเจ็บราพุกระทุงหรือไทยมันอ่อนระถวยไปทั้งใจพ่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเลือดหอ เรื่องไปในงานมันนางสันลักสันลักกันเงินของไอ้สะทุกอกสะถึงพุกเกสเขาแท้แท้ละน้อง ก็คงสีขันก็คงสีย่องจนกองก็ยองเราแต่สีเฮ็ดกันโลดน้องบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันน้องคุณยาสาเด้อคำไม่เด้ออีสาวะสั้นในเอินไอแน่เด้อยามเด้อมีแหงคือพออายแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำ เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินหนาหนาตาการรอบ้านหลังก็มันใจน้องมันแค่บ้านบัดถึงเงินเขาป่วยมากการเลยแกวน เงินไอบ่หนาหนาตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างให้เราใจดีกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละก็สิเปิดฉากกับการแสดงที่ตั้งกับเป็นสวัสดิ์แจ้งที่จอจังแม่นแสลงใจ สักทีมีแห้งแต่มีอย่าลืมไปได้ดูสาวมาสั้นได้เอินไอแน่เด้อมาเด้อมีดูทอดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำ เอินสื่ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำ เอินสื่ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินนาหน้าตาการรอบ้านหลังก็มันใจน้องมันแค่บ้านบักคือเงินเขาบ่อยม การเลยครับ เงินไทยบ่หนาหน้าตาบ่พันบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเป้าผู้ขอมาแต่ง คือแรงนี่ลาน้องที่เปิดฉากทำการแสดงกินกับเจ้าถึงสว่าแจ้งคือเจ้าจำแรงแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแดงมีเฮียลืมไอแต่แต่คือสวรรค์สั้นแต่เอินไอแน่เด้อยังเด้อมีแหงคือฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้ากอดแรง อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเอา เพิ่นซื้ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง เพิ่นซื้ออายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง บัดนี้มันสิเป็นดนตรีเขาเลยอาจารย์มอง อันตึ๊ดตึ๊ดบอกว่าอ้าวพี่น้องบัดนี้คนอีสานบ้านเฮาไปใส่กับมีมีแรงมีแหง มาเบิ่งลีลาการแสดงของน้องๆมาเบิ่งเอลแดนเซอร์ผู้ชายนี่เป็นไงเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออ เฮ้ย คนอีสานไปอยู่ใส่กับบ่แหงบ่แรงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียกเชียนขึ้นกันก็หมอรับนี่ละไปใส่กระเด้าอย่างเดียว น้องนี่โอน้องซี่แอมอย่ามาล่ำสิ่งนะลูกนะ มาเที่ยวกี่ไปเลย นี่ละนี่ละค่ายโตเกียวมิวสิกก็ไทย และก็นี่ก็คือแดนเซอร์เอลแดนเซอร์หนึ่งสองสามสี่ตึง เอวผู้นี้เอวผู้นั้นเอวผู้นั้นผู้นี้หนึ่งสองสามสี่ มาเบิ่งลีลาฟังใส่มือซะก่อน เริ่มต้นจากน้องเบมน้องแม็กน้องกีตาร์น้องอาร์ตน้องชอปเปอร์ และน้องฟู ฮึบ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  นี่เห็นปะล่ะเอลลีลาแดนเซอร์ห้องเป็นจังไหนละบาดเนี่ย ปาด หมอแค่เลยไปทางซ้ายทางขวาทางซ้ายขวาปึ๊บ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  เอาบันนี้เบิ้งเอวมาแล้วบันเนี่ยมาเบิ้งเสียงหมอลำซิ่งบันนี้หมอลำซิ่งหน่อยน้องลิโอน้องซิ่งแกไม่ใช่แล้วนะ
มาจ้ามาแล้วจ้า
วันนี้ลิโอสีลำซิ่ง เป็นก่อนไม่ล่าสุดเอฟซีไม่ได้ยิน
เอาฮันนี่เอาฮันนี่บักนี่นั่งยาวบนจากก่อนบักนี่นั่งยาวบนจากก่อนจะนอนหญิงนอนมานอนเมื่อนอนดื้อซุ่มกินเหล้าซุ่มมาเมาเวลาก่อนมาใส่นอนเอ้ยนอนเอ้ยเด้าเอ้ยนางเอ้ยเด้งเอ้ยนางเอ้ยเด้าเอ้ยนางเอ้ยเด้งเอ้ยนางเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเอ้ย อาจารย์ครับอันนี้เข้าได้ที่ไหน พอดี พอดี
เออพอดีแสดงว่าที่เทียบที่ผมละว่าปกติเราจะมีสองคนนี้แค่นั้นที่มาลำซิ่ง
คันพวกหนูหนูเป็น E minor
จะมีสองคีย์ใช่ไหม หรือจะแกมีผู้หญิง ศิลปินดูเพลงตัวเองนะเพลงเต้ยเพลงอะไรนะ เพลงเปิดเพลงอะไรนะ อ่ะเราดูน้องดิโออ้าวมาดิ มาเบอร์น้องดิโอ เปลี่ยนขี้กากัน
เอาฮันนี่เอาฮันนี่บักนี่นั้นยาวจากก่อนบักนี่นั้นยาวจากก่อนเอาหญิงนอนมานอนเมื่อนอนเดือซุ่มกินเหล้าซุ่มมาเมาไว้ลำก่อนมาใส่นอนเลยนอนเลยฉันหมอลำกาสิได้สิได้มาลำจากยาแค้นพวกเก็บเพียนเขาอันนี้ก็มาดูลำนี้ก็จะมีคนย่อมาได้อายหันมานี่ก่อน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 กันเดือนั่นเดือนั่นเดือกันเดือนั่นเดือนั่นเดือหมอลำก่อนแล้วเมนจะนอจะนอกันตัวอายบอกสูง สิบนิ้วปนมก้มกราบไม่ก็หนูวัชราพรมาแล้วแฟนจ้ามาถึงสามทุ่มรีบทำตามสัญญา ต้องออกมา หน้าเวทีเมื่อนี้คุณแม่พอได้มาเองค่ะก่อนแล้วก็เลยบอกโอปานไหนอ่ะเขาแม่
มือครบบอลอ่ะหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป อ้าววันนี้น้องซี่แกมบันเนี่ย
พี่ผู้หญิงค่ะ
มือนี้มาได้ผลก่อนไม่ลาสุดเอ็มซีก็เคยได้ยินมั้ย
แม่จ้ะ
อ่ะร้องมาเลยมาเดี๋ยว เอาหน้าห้ามไปก่อนแล้วกันได้บริเรื่องอีเมียครับเด้อ
มีลิงเต้นด้วยค่ะมีลิงเต้นด้วย
รับทิปเนี่ยรับทิปเนี่ย
เขาดึงพ่อเขาดึง
โอ้ยจะดึงดูข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่แต่ฟังเสียงยาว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 เลยนะน้ำล่องคอ โอ้ย
เออ หนูยาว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 
อ้าว ที่หนูฟังมาอ้าวยาวยาวยาว
ยาวยาวยาว
ยาวยาวยาว ยาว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 
ไปดูน้องเรา
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ ยาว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 
มันเรียกไป มามามาแบบ
ยาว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 
อ้าวฮานี่ เสียงยาวยาวยาว
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาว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 
บอกมันหน่อยปวด เยอะไปอีก
ยาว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 
มีเต้นดาต้องซ้อมไหม
ยังก่อน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจบเลยก่อนเดี๋ยวจบ
ฟังเสียงยาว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 
ยาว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 
ยาวยาวฟังเสียงยาว
ดูฟังดนตรีก่อนเดี๋ยวดูฟังดนตรีก่อนก็ได้ให้ดาวดนตรี ฮานี่อ้าว
ยาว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 
มันมันจะไม่เศร้ากันเอาฮานี่
เอาฮานี่ เอาฮานี่ฟังเสียงยาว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  เสียงยาวย าวไหมลูกยาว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 ไหม ฟังเสียงยาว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 
อย่าไปก่อนสิอย่าไปก่อนสิ อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาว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 
ยาวยาว
เออ
เอาฮานี่ เอาฮานี่แล้วฟังเสียงยาว
ช้า
ยาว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 
ๆอะไร
ถ้าหนูหลงก็ขอโทษด้วยนะคะ
<laughs> มันเป็นเอ๊ะคนละเวอร์ชันมาก อ่าลองดูครับอาจารย์ อ้าวหานี่ฟังเสียงยาว
เอาฮานี่ ยาว ยาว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 
ดูบอจัง อันยาวตามสองเทือบอก อ้าวหานี่ฟังเสียงยาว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  เออ
เอาฮานี่ เอาฮานี่ฟังเสียงยาว
ทำเออ อย่าเพิ่ง
ยาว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  ยาวยาวยาว
ยาว อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ อันยาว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  เออ เดี๋ยวดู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  ฟังเสียงยาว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 ไม่ใช่สามรอบ มามาด้วยจ้า ฟังค่อยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เอาฮานี่เอาฮานี่ฟังเสียงยาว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 
อีกรอบหนึ่ง
ยาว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 นังไหลนังน้องคอที่พ่อได้ละเป็นสุภาพสุภาพเบิ่งหมอรับสิ่งสิ่งใช่พ่อกระดังกันเป็นคงมาสู้ผู้ฟังกันได้ละแม่นักกินนักกินกินแล้วหวนเลย สาวดินกันเป็นที่ สาวดินกันเป็นที่นี่กี่มันต้องเอาให้มันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันสนุกสุขสันต์และสวนเสเฮฮา สุรานี้มันเรียกว่าเราเดี๋ยวมันเมาเป็นเรื่องธรรมดาเปิดต่อได้ทุกเวลาเปิดต่อได้ทุกเวลาในวัดในวาคุณเสียงกินข้าว
เสียงเสียงเสียง
จอมหน้า อาหารเต้นกันว่าละสุขสันต์ในห้ามวนกันวันนี้ที่กินเบียร์และเมาไว้ในทีในเบียร์ในทีในเบียร์ในทีเสียงดนตรีได้ละเป็นคือคือเป็นเป็นหมู่ก็เป็นเส้นให้แต่ละเป็นหมู่น้ำกันเต้นให้แต่ละเป็นหมู่น้ำกันเมาน้ำมันกันกันเป็นห้องเงี้ยนี่เล่าละเมามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาสู้ผู้ฟังผู้ฟังเด้อละแม่นักกิน กินแล้วมวนเลย เชิญเป็นดาวทั้งไตน้ำกันใส่ไฟกันให้มวนนะแม่ที่เมียเซอร์ล้วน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 ได้ล้วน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 ได้ล้วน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 แม่แล้วว่ากันนี่แหละสวรรค์ของชาวลำสิง เต้นกันจนมี จังเมือบ้านเออ
อ้าววันนี้รับเสร็จแล้วคุณปาพระอาจารย์หาบางคนบอกโลกวันนี้เขาเต้ย
ทำไมไม่เต้ยฟองดอกไม้เลยพอตอนที่มันลง
เต้ยไปหรอ เอาหามองเต้ยลงอาจารย์ เดี๋ยวนะ อ้าวเต้ยลงจะลองซี่แกม
ดวงดอกไม้นี่นะบดวงมาลานี่เอ้ยอยากมาลบมาเทยมันจะคอมในสวงความเย็นเอาดวงพวงมาลามาแซมเก่าโลกพากันเก่าเก่าแอวกันและเป็นแฟนผู้ใดแอวกันและเป็นแฟนผู้ใดคนในกันละไกไปคือเก่าตามมาไปเกิดกำโอ้มันทำนอได้ลำเมื่อแรกก็น้องสีลำเจ้ามาแรงเจ้าลำผู้ใดให้น้องไรก็น้องไรเลี้ยงอายน้องไรก็น้องไรเลี้ยงอายน้องไรเลี้ยงอายก็หวังให้เจ้าเลี้ยงอายฟ้าบ่พาหัวคนเมืองกูละบ้านน้องก็ห่างก็ห่างอายให้แกงไว้ให้น้องไรก็น้องไรเลี้ยงอายน้องไรก็น้องไรเลี้ยงอายน้องไรเลี้ยงอายก็หวังให้เจ้าเลี้ยงอายฟ้าบ่พาอกไผ่สีเมืองไม่บ้านน้องก็ห่างก็มาแม่ให้แกชมโอ้ยนั่นน่ะนาคุณอานวลนี่นะนานาคุณอานวลนี่นะโอเคป่ะ
ประมาณนี้ครับ เมื่อเราเลย
มันมีต่ออยู่แต่หนู
เอาพี่ต่ออยู่
ความจริงจะให้ลง
ครับเอาประมาณนี้เอาเทียบพี่ซื้อ ต่อก่อนประมาณนี้เนาะ โอเคไหมทีนี้
เบิร์ด ได้
ก่อนเดียวเตยล่าแมนตอนนี้รับสิ่งเตยล่าก่อนเดียวเราก็ลงหลังจังลงศูนย์จังหยุดเบาแล้วก็ลงศูนย์ของเตยล่าเลย แมนอันนี้เป็นเตยล่าแบบว่าแบบโบราณนะซื้อแต่ว่าเตยเพลงเขาหนังจะเป็นลงลงเบาก่อนนะครับ พอจบตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นลงเบาเบรกเบาเนาะเอาพี่น้องชนไทยแล้วเข้าไปในแดงมวนนอนตอนนี้นุ่นสองสามสี่ปุ๊บแต่จะเขาเพลงกันครับชะโนดเกาะสวรรค์
พี่แหลม
ใจฉันด้วยกับชะโนด เดี๋ยวทีมแดนเซอร์เขาจะไปแกะท่าเต้นทำไมพี่พี่กีใช่ไหม
พี่แต้ม
ขอรัดมาคิวเพลงไหนบ้าง
พี่แต้ม
เพลงเดียวเหรอ เพลงอะไรบ้าง
เพลงนะ
อ๋อ
แน่พี่เอา
อ่า งั้นเอาเบอร์กับปื้มก็ได้เบอร์กับปื้มเนี่ย แต่สีมันไงอยู่ เพลงอะไรนะ เบอร์กับปื้มสิ อาจารย์น้องอาร์ตจะไปเขาจะไปแดนเซอร์เขาจะไปซ้อมได้เขาขอรัดคิวเพลงเต้ยเพลงหนึ่ง เบอร์กับปื้ม เพลงอะไร
จีหอยครับ
อ๋อจีหอย ต้องซ้อมไหม มันเคยร้องอยู่ประจำไหมหรือ
เคยร้องร้องร้องอยู่แล้ว
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยหนึ่ง มันไม่ต้องเช็คหรอก มันก็เล่นเหมือนเดิมมันไม่เล่นเหมือนกันหมดแหละหรือว่าพรุ่งนี้ไปเช็คหน้างานก็ได้เพราะเพลงเรามันเหลือเยอะมากเลย
ใช่ใช่เพราะว่าแบบก็คือเข้าใจอยู่
ใช่
บ่ต้องเกินนะครับอาจารย์ไปได้เพราะว่ามันต่อใส่แน่
มันเป็นไม่ได้ต่อมันเป็นต่อไม่มีเกินว่าจะมันอยากขึ้นเนาะ <laughs> ไป ไปเลย ซีแกมเก่งมากนะครับไม่ไม่ไม่งอแงงงเงียเลยเก่งมากลูกชายเก่งมาก เป็นเด็กที่รู้จักความแล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ถือว่า สิบสามปีแต่ว่าโอ้โห ไม่งอแงงงหงิดนะ พาทำงานถึงไหนก็ทำเต็มที่ตามหน้าที่ของตัวเองเลยอันนี้ถือว่าเก่งมากจริง
อ่าก็ซ้อมเต้นไงซ้อมเสร็จแล้วก็กลับไปก็จะอาบน้ำ
ฝนก็โปรยลงมาแล้วน้องแก้วบอกเห็นตอบมา
เออเออมาหน้าไม่ใช่เป็น
มาอ่ะ
บอกลาว่าจะบอกจ้าเลยจากใจ หากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่งวันนี้ไปเคยเป็นตามตามคำสั่งของความคิดถึงอยากรู้เราคนเคยซึ้งอยู่กับเขาเจ้าเป็นจังได สำหรับอายที่หายไปทำใจทุกวันมองดูแล้วทุกด้านแม้แต่การเรามีเธอไปหาคนแทนที่เธอแต่ก็ทนฝืนคำบอก สรุปสุดท้ายก็บอกใจเพราะใจมีแต่เธออย่าพวก เห็นว่าหน้าเธอยิ้มให้แน่เด้อแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นเพิ่นเจ้าผู้แก้มเพิ่นเพิ่นละขันเจ้าบ่กล้าเอิ้นเจ้ายิ้มให้สักคน รู้ตนคนคิดฮอดเจ้าได้เด้อ แค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนหูคงบ่ว่า ขอพบหน้าดอกไอ้ศิลาเจ้าไปด้วยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาหรอกนะขอสิทธิ์ที่ไม่เธอบ้างเดินสักทางปีละเวลาขอบคุณสำหรับน้ำตาที่ส่งมายิ้มให้ คน เสิร์ฟ เห็นว่าหน้าเสือยิ้มเหรอ
เฮ้เฮ้ เอาฮานี่ เอาฮานี่ยาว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  แต่ในโรงพยาบาลอ่ะ น้องดมยามากเลยกินยาตลอด
พี่เกมอะไรกับพี่ปอกินกับ
ไม่เรากับแม่น้ำ
นอนห้องอ่ะมันแต่มากตัวสิกลับห้องอะไร
ถ้ามานอนของฉันมาสั่น
เขา
บ่ลืมกับเพื่อน บอกลาว่าจะบอกให้จางไปจากหัวใจ เป็นไปไม่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่ง นี้ไอ้คนเป็นทางตั้งสั่งของความคิดถึงอยากพูดเอาคน
ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอ